สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกๆคนนะคะมาชม ไลทอป นะคะ หรือว่า Lithops นะคะ ที่พี่มุกได้เริ่มเลี้ยงไปเมื่อตั้งแต่เดือนตุลาคมนะคะ ปี 63 ตุลาคมปีที่แล้วนะคะ ก็จนถึงตอนนี้ก็ประมาณ 4-5 เดือนนะคะ ก็มีหลายๆท่านบอกว่าให้พี่มุกลอง มา Update ให้ดูหน่อยอยากเห็นว่าเป็นยังไงแล้วนะคะ จะบอกว่าเจ้าไลทอปทั้งหลาย <laughs> ที่พี่มุกเลี้ยงเนี่ยนะคะ ก็ จะเรียกว่าเลี้ยงหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ เพราะว่าแทบจะไม่ได้ดูแลเขาเลยอะปล่อยให้เขาอยู่กันเองแบบนี้ค่ะ น้ำก็แทบจะไม่ได้ลดเลยค่ะ เดือนละครั้งหรือเดือนกว่าด้วยนะคะ นี่ก็คือ หน้าตาของเหล่าบรรดาไลทอปต่างๆที่พี่มุกเลี้ยงเอาไว้นะคะ คือด้วยความที่เราใช้เป็น ไฟนะคะ เลี้ยงด้วยไฟ พี่มุกวางไว้ใต้ระเบียง มีชายคานะคะ แล้วก็มีแดด สาดส่องมาบ้างช่วง สายๆนะคะ 9 โมง 10 โมงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีผ้าบังเอาไว้ด้วยนะคะ แต่ว่ามีไฟเปิดไฟตั้งแต่ 6 โมงเย็นนะคะ 6 โมงครึ่งถึง 6 โมงครึ่งเช้าเลยนะคะ 12 ชั่วโมงเต็มนะคะ ใช้หลอดไฟ สำหรับเลี้ยงนะคะเนี่ยหน้าตาก็จะมีบางอันเห็นไหมคะที่แหว่งไปนั่นก็คือแห้งเหี่ยวตายไป คือที่เลี้ยงทั้งหมดเนี่ยไม่ได้รอดทั้งหมดนะคะ บางอันก็ตายไปบ้าง แต่ว่าถ้าถือเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือ ทั้งหมดที่เลี้ยงมา 2 ชั้นที่วางเนี่ยนะคะ ก็ตายไปสักประมาณ 10 กว่าต้นค่ะ เล็กๆบ้างใหญ่ๆบ้างเนี่ยค่ะ อันนี้ตั้งแต่รุ่นแรกๆเลย ที่พี่มุกทำการปลูกให้ดูในกระถางหนูเห็นไหมคะ เขาก็ยังอยู่ครบดีนะคะ ไม่โตไม่ตาย <laughs> นี่ค่ะเจ้าบรรดาพวกนี้เห็นไหมบางอันก็ดูเหี่ยวๆนะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดมันขาดน้ำบ้างเนี่ยเขาก็จะเหี่ยว แต่ก็ดีกว่าได้น้ำเยอะเกินไปค่ะ อันนี้ต้นเขาเป็นแผลตั้งแต่ตอนซื้อมาแล้วต้นแตก ก็เอามาเลี้ยงต่อก็ เขาก็อยู่ได้นะคะ แต่ถามว่าเขาโตขึ้นมาอย่างอันเนี้ยคือถาดแรกที่พี่มุกไปซื้อมา พี่มุกจำได้แม่นอันเนี้ย ก็มีตายไปสัก2ต้นนะคะ แล้วก็เห็นเจ้าสีเทาๆตรงกลาง2อันนั้นที่ดูอวบใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ พวกสายพันธุ์อะไรอย่างงี้พี่มุกขอไม่กล่าวแล้วก็ยังพี่มุกยังไม่ค่อยมีความรู้จริงๆ แล้วก็ไม่ได้มีเวลาที่จะไปหาความรู้มากก็เลย ยังไม่อยากเอ่ยชื่อเขานะคะ แต่ว่าคือเราเลือกตามที่แบบเป็นลายที่เราชอบอะไรเงี้ยมาเลี้ยง แล้วก็เลือกตามสี แล้วก็รูปทรงบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ก็เลือกที่แบบราคาไม่ได้สูงมาก อันนี้ก็เป็นถาดรวมที่เป็นสีเขียว มีช่วงหนึ่งชอบสีเขียวเห็นไหมบางอันมันก็มีความเหี่ยวๆ เป็นด่างๆจุดๆก็มีบ้างคือมันจะมีมุมที่แบบว่าแดดสาดมาแรงๆส่วนมากนะคะที่จะตายเนี่ย จะตายหลังจากรดน้ำสมมติว่าคืนนี้รดน้ำนะเช้าวันรุ่งขึ้นอีก2วัน จะมีตายนะคะเท่าที่สังเกตดูเนี่ยอย่างพวกเนี้ยอันนี้คือใช่พวกกระดุมหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะเนี่ยเขาก็มีแหวกๆเหมือนแบบจะมี ต้นใหม่เกิดขึ้นมา มุกก็รอก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นมา <laughs> ก็อยู่นิ่งๆนะคะขออภัยสำหรับ กล้องที่สั่นๆนิดนึงเนี่ยเขาเหี่ยวๆเดี๋ยววันนี้จะทำการรดน้ำให้ดูด้วยนะคะให้ดูวิธีรดน้ำที่พี่มุกรดน้ำนี่นะคะอันนี้ก็จับเรียงเขาเอาไว้ก็อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นค่ะไม่ตายแล้วก็ไม่โตไม่รู้สึกว่าเขาใหญ่ขึ้นนะคะ ถามว่าเลี้ยงง่ายไหมนะเลี้ยงง่ายนะ <laughs> แทบจะไม่ต้องเลี้ยงเลยอะพี่มุกก็ไปปลูกต้นอื่นเนี่ยอันเนี้ย ตอนได้มาเขาก็มี เหมือนจะเป็นดอกที่บานแล้วอยู่อย่างเงี้ยค่ะจนบัดนี้เขาก็อยู่ ที่เห็นแตกต่างบางต้นเนี่ยที่ซื้อมาเขาอาจจะแบบตรงรอยกลางตรงรอยแยกอะ่ะเขาก็ อยู่แบบชิดกันแล้วก็มีอ้าขึ้นบ้างเห็นไหมลำต้นเขาก็จะมีเหี่ยวๆตรงเนี้ยบางทีเขาจะโดนแดดที่แรงเกินไป เขาก็จะมีแบบเหี่ยวบ้างเนี่ยเห็นไหมอันนั้นกบก็เหี่ยวๆรู้สึกอันนี้จะตายนะเดี๋ยวขอดึงขึ้นมาเลยแล้วกัน นี่ไงเห็นไหม ตายค่ะไม่เป็นไรบ๊ายบายเหลือ2ต้นนะคะต้นนี้ก็ให้เจ้าหมูเฝ้าไปเนี่ยค่ะ เห็นไหม ไม่เป็นไร <laughs> ตายไปยังไม่รู้เลยเอางี้ดีกว่าแบบไม่ค่อยได้มาดูเลยค่ะมุมนี้คือเดินผ่านมองแบบมองแวบไปแวบมาแต่ไม่ได้มาพิจารณาเนี่ย อันนี้ก็ซื้อมาตอนต้นใหญ่แล้วนะคะเขาก็ยังใหญ่อยู่เหมือนเดิมแล้วก็ อยู่นิ่งสวยงามดีไม่มีอะไรนี่ก็ที่เลี้ยงไว้3ต้นก็ยังอยู่เหมือนเดิม นะคะก็จะมีหมวดสีเขียวๆเดี๋ยวจะมีชั้นล่างนี่ค่ะเดี๋ยวจะให้ดูนี่เป็นสวิตช์ไฟที่พี่มุกใช้เป็นตัวตั้งเวลา นะคะเราก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้ไฟเปิดกี่โมงตรงสวิตช์ไฟหลักเราก็เปิดไฟไว้เห็นสีแดงๆไหมคะเนี่ยค่ะแล้วก็เสียบปลั๊กไว้แบบนี้พอ ถึงเวลา 6:30 นไฟก็ติด พอ 6:30 นเช้าไฟก็ดับค่ะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปดูแลอะไรเขาเลย นี่นะคะตอนนี้ก็มีอยู่2ชั้นก็ยังอยู่2ชั้นเท่าเดิมนะคะ นี่อันนี้เป็นกบเขียวนะคะก็ได้มาก็ขนาดเล็กจิ๋วแบบนี้นะคะผ่านไป 4-5 เดือนก็ยังเล็กจิ๋วเหมือนเดิม อันนี้เป็นสีเขียว ดูเหี่ยวๆนิดนึง นะคะอันนี้เป็นไซส์ใหญ่ เนี่ยค่ะก็ใส่กระถาง เห็นสังเกตกระถางไหมกระถางซีดๆอ่ะเหมือนแดดโดนแดดเลียว่าแบบ แดดส่องเข้ามาตรงนี้เยอะค่ะมุมเนี้ยจะเป็นมุมที่ตายบ่อยเพราะว่าแดดแสงแดดจะเข้ามา อย่างที่บอกค่ะว่าส่วนมากเขาจะตายหลังจากรดน้ำเหมือนแบบว่าดินถ้าเกิดดินยังชื้นอยู่แล้วแบบช่วงกลางคืนเขาระบายความชื้นไม่หมดเนี่ยพอเช้ามาโดนแสงแดดปุ๊บนะเรียบร้อย ส่วนดินที่ใช้นะก็จะเป็นดินที่ค่อนข้างโปร่งมากก็เป็น ใช้เพอร์ไลท์ นะคะแล้วก็มี หินภูเขาไฟ ผสมกับ peat moss นะคะแล้วก็ใช้ดินญี่ปุ่นโรยนะคะคือโปร่งมากๆใช้เพอร์ไลท์ซะส่วนมากเลยคือดินแบบโปร่งอย่างที่ไม่น่าเชื่อ คือเรารู้สึกว่าแบบมันไม่น่าจะอยู่ได้แต่เขาอยู่ได้จริงๆค่ะ เนี่ยลองปลูกมาแล้ว 4-5 เดือนเนี่ยก็อยู่ดีอันนี้ ตอนซื้อมาเขาแง้มๆค่ะเขาก็มีวิวัฒนาการนะต้นเนี้ยเท่าที่สังเกตแล้วก็ต้นข้างๆเขาก็เริ่มเหี่ยวแล้ว 4-5 เดือนอะกว่าจะผลัดใบหมดอะ slow motion มาก <laughs> นี่สีเขียวมีแง้มๆนิดนึงนะคะ นี่อันนี้โดโรธีใช่ไหมจะเป็นสีแบบพาสเทลแต่รู้สึกพี่มุกเหมือนแสงแดดมันจะเข้าเขาแรงไปหรือเปล่าไม่ทราบก็จะซีดๆนี่ อันนี้วิวัฒนาการที่บ้านนี้ค่ะมีแง้มๆเนี่ยรอไปเถอะ3 เดือน 4 เดือนอะกว่าจะผลัดใบเสร็จน่ะ เห็นหลายๆท่านเขาก็ใช้วิธีเอามือช่วยฉีกนะแต่พี่มุกไม่กล้าบอกตรงๆ อันนี้ก็ปลูกรวมๆรู้สึกจะมีเหี่ยวๆทางซ้ายมือสีส้มๆต้นหนึ่งนะแต่ว่า ตอนนี้คือถือกล้องอยู่มือล้วงเข้าไปไม่ถนัดค่ะเนี่ยค่ะส่วนมากเขาก็อยู่กันแบบนี้ก็ กะว่าวันหนึ่งเขาจะแบบเบียดกันเต็มเหมือนแบบที่หลายๆท่านทำแล้วเราดูสวยอันเนี้ยกระถางเนี้ยสวย อันนี้ตอนที่กำลังฮิตโทนออกสีส้มอิฐแดงอะไรเงี้ยเราก็จะซื้อมาแล้วก็ปลูกแน่นๆรวมกันนะคะกระถางนี้แทบจะไม่ตายเลยเพราะว่าซื้อแบบมีรากแล้วนะคะปลูกรู้สึกจะเป็นแบบไม้ import เข้ามาซื้อที่งานไหนสักงานหนึ่งก็ไม่ทราบแล้วก็ มาแยกกระถางแล้วก็ปลูกเลยทันที นะคะในประมาณแบบเวลาประมาณ10นาทีอะไรเงี้ยรู้สึกจะมีคลิปเนี่ยค่ะแล้วหลังจากนั้นเขาก็อยู่ดีไม่ตายเลยสักต้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ไม่โตด้วย <laughs> ไม่รู้สึกว่าโตเลยค่ะคือถ้าเกิดคนใจเย็นๆนะเลี้ยงอันนี้ก็คงดีค่ะ ก็อะไรเขาเรียกอะไรปลูกชาตินี้โตชาติหน้าอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ คือดูแล้วแบบแต่ว่าคือด้วยความน่ารักของเขานะเราก็โอเคอะ แต่ถ้าถามว่าถ้าที่เลี้ยงมาเนี่ยชอบไหมนะพี่มุกก็ชอบนะคะก็ <laughs> ด้วยความน่ารักของเขานะคะรูปทรงแล้วก็ลักษณะของเขาน่ารักดีนี่ค่ะเดี๋ยวจะให้ดูว่า พี่มุกเลี้ยงด้วยไฟเห็นหลอดไฟนี่ไหมคะเนี่ยค่ะ ใช้หลอดไฟ ติดแบบนี้เลยนะคะซึ่งชั้นอันนี้ก็จะ มีความสูงที่พอเหมาะเราจัดสรรให้เขาแล้วนะคะว่ามีความห่างจากไฟที่พอเหมาะนะคะประมาณ1ฟุตไม่เกินอะไรเงี้ยรัศมีที่พอดี2ชั้น แล้วก็พยายามตั้งใจว่าจะไม่เพิ่มให้มันเป็น3ชั้นนะคะจริงๆมีไฟ3ชั้นแต่ว่า เขาเรียกอะไรตีมือหยิกแขนตัวเองนะคะไม่ให้ไป F มาเพิ่ม เลี้ยงแค่นี้ก่อนคืออยากจะดูว่าเราจะเลี้ยงได้รอดไหมนะคะตอนนี้ก็ผ่านมา ประมาณเท่าไหร่4เดือน5เดือนเกือบเกือบ5เดือนนะคะก็ ค่ะทีนี้เรามาดูวิธีรดน้ำนะคะวิธีที่พี่มุกรดน้ำก็คือใช้สายยางรดเลยค่ะพี่มุกขี้เกียจเติมถ้าเกิดใช้ขวดนะแล้วก็เปิดน้ำให้ไหลเอื่อยๆนะคะ แล้วก็รดแบบนี้แหละค่ะรดไปรอบๆต้นนะคะไม่ต้องรดให้ ชุ่มหรือล้นกระถางนะเพราะว่าจากการสังเกตเนี่ยพี่มุกเคยรดชุ่มเลยจนน้ำไหลออกก้นกระถางเนี่ย พอเช้ามาเหมือนเขาแห้งไม่ทันแล้วพอเขาโดนแสงแดดอ่ะ เขาตายค่ะเขาเน่าผิวเขาจะแบบยุบไปเลยอ่ะ พี่มุกก็เลยรดแค่ผิวๆพอเพราะว่าจากการที่เราได้ข้อมูลมานะคะว่าเวลาเขาอยู่ตามธรรมชาติของเขาอะเขาอยู่ที่อากาศเย็นใช่ไหมคะแล้วก็ เขาจะฝังตัวอยู่ในแบบในซอกหินอะไรเงี้ยแล้วก็น้ำที่เขาได้ก็คือแค่ ไอน้ำในอากาศที่ควบแน่นแล้วก็กลายเป็นน้ำให้เขาซึ่งน้อยมากๆค่ะเพราะฉะนั้นพี่มุกว่า รดแค่ผิวๆก็พอนะคะ แล้วก็ให้เขาซึมลงไปเองเนี่ยอันนี้พอใช้ดินญี่ปุ่นก็จะเห็นชัดว่า เราน้ำเปียกนะคะที่ผิวเนี่ยค่ะ เคยรดแบบน้ำไหลออกก้นกระถางอะรู้สึกไม่ได้เช้ามาเขาเสียชีวิต <laughs> เขาจากเราไปเพราะว่าแดดเมืองไทยเป็นแดดที่ร้อนค่ะคือถิ่นที่เขาอยู่เนี่ยเขามีแดดจริงนะคะแต่ว่าเขาเป็นแดดที่เย็นแดดที่เย็นเพราะว่าอุณหภูมิโดยรอบของเขาอ่ะ มันต่ำก็คืออากาศเย็นมากเพราะฉะนั้นมีแสงแดดเนี่ยเขาก็ เบิกบานรับแสงแดดได้สบายแต่ว่าอุณหภูมิของประเทศไทยอ่ะมันสูงเพราะฉะนั้นอากาศรอบๆร้อนพอแดดมาเนี่ยโอ้โหเขาเบิกบานรับไม่ไหวนะคะ ขนาดถังทองพี่มุกเจอแดดที่นี่แบบโอ้โหเทรนแดดแล้วยังแบบ หน้าเขาเรียกอะไรหน้าไหม้เลย <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ หนึ่งเลยคือ อย่าให้โดนแดดตรงๆนะคะถ้ามีโอกาสเลี้ยงแบบไฟได้ให้ใช้ไฟเลี้ยงนะคะอันนี้คือ ถามว่ายุ่งยากไหมยุ่งยากค่ะอันนี้เป็นไม้ที่ค่อนข้างยุ่งยากเพราะว่า เราเอาเขาย้ายถิ่นที่อยู่มาจากแดนไกลนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องจำลอง การใช้ชีวิตของเขาให้เหมือนที่นู่นมากที่สุดนะคะ คือถ้าคนที่ ชอบเลี้ยงต้นไม้ง่ายๆดูแลง่ายๆก็แนะนำว่าไม่ต้องเลี้ยงค่ะอันนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดหลงไหลในความน่ารักของเขาแล้วอยากจะเลี้ยงอยากจะลอง ดูก็ทดลองได้นะคะ คือถ้าจะถามพี่มุกว่าพี่มุกจะแนะนำให้เลี้ยงไหมอะไรเงี้ย อันนี้คือแล้วแต่ชอบเลยค่ะเพราะว่าคือตัวพี่มุกเองเนี่ยที่เริ่มเลี้ยงเนี่ยเพราะว่าชอบในความน่ารักของ รูปลักษณ์ลำต้นเขาทั้งสีสันที่เขามีหลากหลายแล้วแบบพี่มุกไปเห็นแบบภาพแรกที่แบบเราหลงรักเขาเนี่ยคือเขาปลูกใส่ชามใหญ่ๆอย่างเงี้ยกระถางทรงเป็นชามอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ปลูกอัดแน่นเต็มไปหมดเลยแล้วสีสันอย่างกับลูกกวาดน่ะน่ารักมากก็เลยแบบโอเค เราจะเลี้ยงอันนี้นะอะไรอย่างเงี้ย นะคะเพราะฉะนั้นก็พอเริ่มเลี้ยงเราก็เริ่มศึกษาแต่ก็ ศึกษาคร่าวๆนะคะไม่ได้แบบ ลงรายละเอียดมากมายแล้วก็ ไม่ได้ เขาเรียกอะไรอะ ศึกษาเขาอย่างลึกนะคะแต่ว่าดูแค่ การเลี้ยงดูเขาคร่าวๆว่ายังไงธรรมชาติเขามาจากที่ไหน เขาต้องอยู่ใน ภาวะอากาศยังไงนะคะอย่างดินที่ใช้ปลูกเขาเนี่ย ก็ต้องเป็นดินที่โปร่งมากนะคะ เนี่ยเห็นไหมว่าเวลาพี่มุกรดนะ ก็คือรดรอบๆ ไม่พยายามไปโดนต้นเขาเลยนะคะ แต่ถ้าโดนแล้วก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยเราจะต้องใช้กระดาษทิชชู่ ซับน้ำให้เขานะคะ เพราะว่าถ้าเกิดมีน้ำค้างอยู่ที่ต้นเขา แล้วถ้าเกิดรุ่งเช้าเงี้ยเขาแห้งไม่ทัน แล้วเขาโดนแสงแดดก็คือ เขาจากลา <laughs> เขาตาย เพราะว่าแดดเมืองไทยอย่างที่บอกว่าเป็นแดดที่ร้อน แดดที่มากับ อุณหภูมิที่ร้อนของ ประเทศเรานะคะ มันเขาทนไม่ไหวอ่ะ ผิวเขาบางมากเลยสังเกตดูผิวข้างลำต้นสิ ผิวเขาเนียนเหมือนผิวเด็กอ่อนน่ะ คือผิวเขาบางเหมือนผิวเด็กอ่อนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาจะทนอะไรแบบ ประเทศเขตร้อนชื้นไม่ค่อยได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจเขานิดนึง นะคะ แต่เวลาถ้าเขาตายไปก็ไม่ต้องเสียใจมากค่ะ แล้วก็ถือว่าตายหนึ่งครั้งเราก็ต้องได้ความรู้เพิ่มหนึ่ง เรื่องนะคะ ว่าเขาตายเพราะอะไรทำไมตายอะไรเงี้ยนะคะ อย่างที่พี่มุกเลี้ยงไปก็มีตาย ไปนะคะ แต่หลังจากที่แบบสังเกตดู ก็คือตายหลังจากรดน้ำแบบเนี้ย คืออย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยววันรุ่งขึ้นอ่ะ ถ้าเกิด ดินเขายังชื้นอยู่มาก แล้วเขาโดนแดด โดนความร้อนเวลากลางวันอุณหภูมิสูงอ่ะ เขาเหมือนโดนนึ่งค่ะ แล้วเขาก็จะแบบ ช้ำไปข้างนึง แล้วก็เอวคอดไป แล้วเดี๋ยวสักพัก หน้าก็จะพับลงอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็ แห้งแล้วก็ยุบหายไปเลย อย่างเงี้ย อย่างสมมติอย่างเต็มกระถางเงี้ย แล้วพอเรามาดูอีกที มันโบไปอันนึงก็คืออันนั้นจากลาไปเรียบร้อยนะคะ ด้วยความที่ไม่ค่อยได้แวะเวียนเข้ามาชม มาดูเขาบ่อยๆเนี่ย เวลาเขาตายบางทีจนแบบเขาฟีบเหี่ยวไปเนี่ย เห็นไหมตรงกลางตรงนั้นอะสีส้มๆซ้ายมือเนี่ย อันนั้นนะเหี่ยวไปแล้วเรียบร้อยก็คือตาย แล้วบางทีก็ไม่ทราบว่าตายเพราะอะไรนะคะ ก็ ทำได้เพียงแค่หยิบออกค่ะ เนี่ยนะคะ น้ำสายยางเราก็จะเปิดแบบไหลน้อยมาก อย่าน้ำแรงไม่ได้นะคะ น้ำแรงกระเด็นกระดอนหมดนะคะ เนี่ยค่ะ ก็รดไปเงี้ย เอาแค่พอชื้นๆให้แบบเลียนแบบธรรมชาติที่เขาเคยอยู่ คือ เหมือนแบบได้ไอน้ำมา จากเวลากลางคืนควบแน่นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นน้ำให้เขา แค่นั้นจริงๆนะ คือเมื่อก่อนคิดว่าโอ้โห แค่นั้นเขาจะอยู่ได้เหรอ นึกออกไหม คือจริงๆเราเลี้ยงไม้อวบน้ำมาก่อน เราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาก็ต้องการน้ำน้อย แต่แบบเจ้าไลทอปนี่คือ น้อยมากๆอ่ะ ต้องการน้ำน้อยมากๆจริงๆ ต้องการแสง แต่ต้องการแสงที่เย็น ไม่ได้ต้องการแสงที่ร้อน นะคะ ก็ วันนี้ก็มา Update ให้ทุกๆคนดู แล้วก็ถือโอกาสรดน้ำให้ดูด้วยเลยนะคะ มีหลายท่านก็บอกมุกรดน้ำไลทอปให้ดูหน่อยว่ารดยังไงนะคะ คือด้วยความที่เป็นคนใจร้อน เป็นคนขี้เกียจ คือถ้าใส่ขวด แล้วมาบีบเอาทีละจ๊อกจ๊อกจ๊อกอย่างเงี้ย แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ต้องไปเติมน้ำอะไรเงี้ย ซึ่ง <laughs> มันไม่ใช่ทางของพี่มุกนะ พี่มุกต้องอย่างนี้เลย ใช้สายยางอันเดียวแล้วก็ทีเดียวม้วนเดียวจบนะคะ รดแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสไตล์ใครก็สไตล์ใครนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้บอกว่าเลี้ยงแบบนี้แล้วจะรอดทั้ง 100% นะคะ ก็เอาเป็นว่าแบ่งปันวิธีให้ดูแล้วกันนะคะ อันไหนที่ดีมีประโยชน์ก็นำไปใช้นะคะ ซึ่งพี่มุกว่าแบบนี้มันเร็วดี แล้วเราก็เปิดน้ำเบาๆ แล้วน้ำเนี่ยมันเป็นน้ำจากถัง เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ใช่แบบน้ำประปาโดยตรงนะคะ เนี่ยรดแค่เนี้ยเดือนละครั้งบางทีเดือนกว่าด้วยเดือนครึ่งเลยนะคะ เขาถึงอยู่รอดมาได้แล้วก็ ด้วยความที่ไฟเปิดปิดอัตโนมัติอย่างที่บอกไปข้างต้นพี่มุกใช้สวิตช์อัตโนมัตินะ เขาเปิดเองปิดเองเพราะฉะนั้น3วันไม่มาดูก็ยังได้อะเพราะไงไฟเขาก็เปิดคือเราก็ห่วงเรื่องแสงเขาแต่พอเปิดสวิตช์อัตโนมัติอะไรเงี้ย เราก็แทบไม่ต้องไปดูเลยเมื่อก่อนยังต้องแบบอ่ะเดินมาเปิดไฟให้เขา6 โมงเย็นเปิดไฟ พอเรามาเปิดไฟเสร็จเราก็อดไม่ได้แล้วก็ต้องมาหยิบจับดูอุ้ยแห้งไปหรือเปล่าเติมน้ำไหมอะไรเงี้ยนั่นนะคะช่วงนั้นอะที่ตายเยอะแต่ช่วงที่ไม่ได้ดูแลเขาแบบ ละเอียดถี่ถ้วนเนี่ยเขาจะอยู่ดีนะคะก็ ใครที่เลี้ยงอยู่ก็ยังไงก็ส่งรูปมาให้พี่มุกดูบ้างก็ได้นะคะว่าเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าถ้าเลี้ยงแล้วรอดไม่รอดยังไงก็ลองศึกษาดูหรือว่า ลองหาวิธีดูนะคะว่าต้องทำยังไงแต่โดยส่วนตัวก็คือ 1. ดินโปร่งมากๆ 2. แสงต้องเป็นแสงที่เย็นอะ <laughs> คือถ้าแสงแดดตรงๆไม่รอดแน่นอนนะคะแสงแดดเมืองไทยพิสูจน์แล้วว่า เลี้ยงแสงแดดตรงๆเนี่ย ไม่ได้แต่เห็นมีหลายๆท่านเลี้ยงได้นะคะอันนั้นก็ จะต้องไปดูเพิ่มว่าเขามีปัจจัยอะไรนะคะอาจจะเป็นต้นที่แบบเติบโตอยู่นานแล้วแล้วค่อยๆเพิ่มแดดให้เขาหรือเปล่านะคะ แล้วก็เรื่องน้ำก็คือ ให้ปริมาณน้อยๆนะคะให้เหมือนกับแบบ ได้แค่ไอน้ำควบแน่นจากอากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องมากนะคะไม่ชอบความชุ่มชื้นเขาเป็นไม้มาจากเขต แห้งแล้งนะคะอากาศหนาวเย็นนะคะบางท่านเลี้ยงในห้องแอร์สวยงามเลยนะคะดีค่ะถ้าเกิดสามารถเอาไว้ในบ้านได้นะคะอยู่ในห้องแอร์แล้วก็เลี้ยงด้วยไฟเนี่ย น่าจะ perfect ที่สุดสำหรับไลทอปนะคะ ก็คือสรุปสำหรับคนที่ไม่ชอบความยุ่งยากนะคะพี่มุกก็แนะนำว่า เลี้ยงเล่นๆนิดๆหน่อยๆพอค่ะ <laughs> สำหรับพี่มุกก็คงจะไม่ซื้อเพิ่มช่วงนี้นะยังไม่ซื้อเพิ่มเพราะว่ายังมีอะไรให้ทำที่ อื่นอีกนะคะ ค่ะหลังจากที่เรา รดน้ำเรียบร้อยนะคะ มันก็จะมีเปียกตามลำต้นของเขานะคะวิธีที่พี่มุกใช้นะคะพี่มุกใช้กระดาษทิชชู่แผ่นๆนะคะ ขยำให้ดูแบบ ยุนโยงโยงหน่อยนะคะไม่ได้ขยำเป็นก้อนแน่นนะคะให้เขารวมๆแบบนี้ค่ะแล้วก็แตะลงไปเลยที่ลำต้นนะคะแตะไปอย่างนี้เลย ไม่ต้องไปเช็ดถูนะคะใช้แบบแตะยกแตะยกแตะยกอย่างเงี้ยค่ะให้กระดาษทิชชู่เนี่ย ดูดน้ำขึ้นมานะคะบางทีก็จะมีหินติดมาบ้างก็เคาะๆออกนะคะ เนี่ยค่ะผิวหน้าเนี่ยที่เขาจะ เปียกน้ำเมื่อกี้ที่เรารดใช่ไหมคะเพราะว่าเราหลบลำต้นเขาไม่พ้นอย่างเงี้ยก็จะมีน้ำขังตรงซอกระหว่าง ใบ2ใบอย่างเงี้ยค่ะตรงกลางแล้วก็ อาจจะมีหยดน้ำตรง ผิวหน้าของเขานะเนี่ยเราก็ใช้กระดาษ เราขยำแบบให้เขาหลวมๆนะคะแล้วก็แตะเนี่ยค่ะอย่างเงี้ยอันใหญ่ถ้าใหญ่ๆก็จะง่ายหน่อยถ้าเกิดแตะมาแล้วมีหินติดแล้วก็เคาะเคาะออกค่ะ แนะนำว่าให้ซับน้ำให้แห้งทุกครั้งนะคะ เพราะว่าเคยปล่อยเขาเนี่ยบางทีเขา ระบายความชื้นออกไม่หมด บางท่านก็ใช้วิธีเป่าพัดลมนะคะแต่พี่มุกไม่ได้ใช้เป่าพัดลมก็ใช้ทิชชู่ซับนะคะใช้เป่าพัดลมก็ช่วยได้นะคะก็คือ ให้ความชื้นที่อยู่ผิวๆแล้วก็ส่วนที่สัมผัสต้นน่ะ ให้ออกไปให้หมดนะคะ พี่มุกใช้ทิชชู่นะง่ายบางท่านก็ใช้ cotton bud พี่มุกว่า cotton bud ก็ไม่สะดวกเพราะมันเล็กแป๊บเดียวมันก็จะชุ่มน้ำแหละ ทิชชู่เนี่ยค่ะแล้วก็ขยำหลวมๆแล้วก็แตะยกแตะยกแตะยกแบบเนี้ย work สุดแล้วหยิบมาสัก2แผ่นของพี่มุกใช้ประมาณเนี่ย2แผ่นสำหรับ2ชั้นนี้นะคะเนี่ยค่ะ แตะแล้วก็ยกเลยนะคะไม่ต้องถูขัดหรือว่าไป สัมผัสเขาแรงๆนิ้วพี่มุกจะไม่ได้ไปกดอยู่ที่ลำต้นเขานะคะจะเป็นส่วนของทิชชู่ที่สัมผัสนะคะนี่ค่ะแตะยกแตะยกเนี่ยตอนนี้ทิชชู่เริ่มฉ่ำแล้วแล้วก็กลับด้านเอาด้านที่แห้ง เอาด้านที่แห้งนะคะ เนี่ย นี่เห็นไหมอันนี้น้ำอยู่ตรงข้างหน้าเขาเนี่ยแล้วก็แตะปุ๊บทิชชู่ก็จะดูดน้ำจูดขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ แค่นี้เลย ส่วนผิวหน้าดินก็เปียกไปเดี๋ยวก็รอให้เขาระเหยไปแต่ว่าเราไม่ได้ลดเขาฉ่ำมากนะคะพรุ่งนี้ก็ คาดว่าจะ โอเคถ้าเกิดเขาไม่เจอแสงไฟ ไม่ใช่ค่ะถ้าเกิดเขาไม่เจอแสงแดดแรงๆนะคะ เนี่ยเดี๋ยว 6:30 ไฟเปิดปุ๊บเขาก็โอเคอยู่ได้แล้วค่ะก็ สำหรับวันนี้ก็มา Update ให้ดูนะคะ ถึง ไลทอปทั้งหมดที่พี่มุกเริ่มเลี้ยงตั้งแต่ประมาณเดือนตุลานะคะก็ประมาณ5เดือน นะคะก็ยังรอดดีมีชีวิตดีอยู่นะคะยังไม่ตายนะคะถามว่ามีตายไหมมีตายบ้างนะคะสักประมาณ10ต้นมั้งที่ตายไปแต่ว่าด้วยความที่เรา F มาเยอะมากนะเห็นไหมว่าในเวลาแป๊บเดียวพี่มุกมีแบบพรึบเต็ม2ชั้นเลยอะแล้วหลังจากนั้นพี่มุกก็หยุด F เลยพี่มุก F ตลอดเวลามาเดือนหนึ่งแล้วก็เลิก3เดือนมานี้พี่มุกไม่ได้ F เพิ่มเลยนะคะหยุดคือหยุดเลยแล้วก็เลี้ยงดูเขาค่ะว่าอยากจะรู้ว่าเนี่ยค่ะเห็นไหมทิชชู่นะฉ่ำเลยเนี่ย2แผ่นที่เอามาเมื่อกี้ค่ะ นี่นะคะเราก็ ทำให้ผิวหน้าเขาแห้งเรียบร้อยแล้วส่วน ผิวดินที่อยู่รอบๆตอนนี้ก็ยังชื้นอยู่นะคะ ก็หวังว่าเขาคงจะ หายชื้น นะคะเราก็ต้องป้องกันไม่ให้เขาโดนแดดพี่มุกมีผ้าเห็นไหมมีผ้าอยู่ข้างหลังถ้าเกิด ช่วงไหนที่แดดเขาเอียงอะค่ะตะวันเอียง พาดซ้ายพาดขวาอย่างเงี้ยพี่มุกก็จะมีผ้ามาคลุมเขาไว้ไม่ให้เขาโดนแสงแดดเลยนะคะ เลี้ยงด้วยแสงไฟอย่างเดียวนะคะสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมก็มา Update ให้ดูนะคะของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เลี้ยงไปพร้อมๆกันตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะมีคำถามสงสัยอะไรก็ ทักทายไปได้ที่เพจ MookCactus นะคะฝากตามไป Follow เพจนั้นด้วยนะคะ ก็พี่มุกก็จะมีข้อมูลข่าวสารไม้อวบน้ำ Opuntia Euphorbia ทั้งหลายนะคะ ที่พี่มุกเลี้ยงดูไว้อยู่ที่บ้านนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ฝากตามไปที่เพจ MookCactus ด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ